ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับขณะนี้ขบวนช้างจำนวนห้าเชือกก็กำลังแห่องค์กฐิน
ประกาศ ตำบลอีเซ
นะครับแล้วก็ตราตั้งวัด
ในวัดตขบวน
พร้อมกับตราตั้งเจ้าอาวาส
จะมีที่
วัดป่าน้อยดงเมืองครับ
ช่วงขบวน
โดยมีท่านอนุวัฒน์ใจมั่นนะครับเจ้าภาพพร้อมกับพันตำรวจโทบุญส่งยิ่งใหญ่ นะครับแล้วก็ตามด้วยนะครับท่านสุวรรณเนตรเทติกุลนายอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณกับท่านบุญรักษ์บุญศรีนะครับที่แห่ผ้าไตรกับตราตั้ง วัดป่าน้อยดงเมืองนั่นเองนะครับติดตามได้ท่านนายกสุวรรณโสดาครับพร้อมท่านอาจารย์ทองสุขยิ่งใหญ่ที่ได้อัญเชิญผ้าไตรพร้อมกับ
ถวายแด่คณะสงฆ์
ตราตั้งเจ้าอาวาสนะครับวัดป่าน้อยดงเมืองนั่นเองนะครับ
ฉะนั้น ทางวัดป่าน้อยดงก็เช่นเดียวกัน
พื้นที่ข้างหน้าที่ท่านมองเห็นก็คือพื้นที่ป่าชุมชนโนนใหญ่ซึ่งดูมีต้นไม้ดูเขียวขจี
ทางคณะเจ้าภาพ โดยท่านดรภานุวัฒน์ใจมั่น พร้อมทีมงาน
สวยสดงดงามยิ่งครับ
มูลนิธิใจมั่นบวรวัฒนา
วัดป่าน้อยดงเมืองตั้งอยู่ในพื้นที่ป่าชุมชนโนนใหญ่เขต
ร่วมประชนก็ ปรึกษา
บ้านน้อยดงเมืองหมู่ที่เก้าตำบลอีเซนี่เองนะครับ
คณะสงฆ์ว่าวัดป่าน้อยดงเมือง ฉะนั้นนะครับทางดร
มีขบวนของพ่อขาวแม่ขาวนะครับแล้วก็ผู้มีจิตศรัทธานะครับร่วมถือ
ภานุวัฒน์ใจมั่น ก็จะเป็นเจ้าภาพ หรือว่าการกฐินในวันที่หกเดือนพฤศจิกายนก็คือวันนี้
ไตร นะครับ เป็นบริวารกฐินเพื่อที่จะร่วม ในการทอดถวายกฐินในครั้งนี้
พอทางวัดทราบ ก็แจ้งให้กับญาติธรรมพี่น้องชุมชนได้รับทราบร่วมกัน ก็รับทราบละเรื่องต่างๆในการจัดเตรียมสถานที่ หลายท่านที่อยู่ไกลอยู่ใกล้ไม่สามารถเดินทางมาร่วมได้ก็อนุโมทนา ร่วมอนุโมทนาในเรื่องของปัจจัยมาร่วมบุญ เป็นตามรูปแบบวัฒนธรรมถือว่าเป็นบริวารกฐิน ในการขับเคลื่อนงานทางพระศาสนาไม่ว่าเป็นงานสาธารณูปการก็ดี ไม่ว่าเป็นการศึกษาการพัฒนาวัดวาอาราม ทั้งในวัดและก็นอกวัดในชุมชนด้วย ก็ได้น้อมนำถวายปัจจัยเป็นส่วนหนึ่งถือว่าเป็นบริวารกฐินร่วมสร้างวัดวาอารามร่วมกัน ฉะนั้นพี่น้อง มาร่วมบุญ แล้วก็นำมาเผยแผ่ให้กับ ชาวพุทธเรา ได้เข้าใจในหลักธรรมคำสอนที่องค์พระบรมศาสดาได้บัญญัติไว้ นี่ก็คือการสนทนาฉะนั้นวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีทางด้านสาธารณูปการ ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาของพระภิกษุสามเณรการศึกษาสงเคราะห์ไม่ว่าการ ช่วยเหลือชุมชน หลายสิ่งหลายอย่างก็อาศัยบรรดาญาติพี่น้อง ผู้มีความสามารถเป็นประโยชน์ในการขับเคลื่อนศาสนาและการขับเคลื่อนงานชุมชน โดยการนำของท่านพระอาจารย์นิพนธ์อธิปุญโญประธานสงฆ์ ถือว่าเป็นเจ้าอาวาสวัดป่าน้อยดงเมือง ได้
ตลอดเส้นทางก็พบว่าพี่น้องประชาชนนะครับ
แล้ว
ในรอบป่าก็ได้มาร่วมรอต้อนรับ
เรื่องยางลงได้
แล้วขบวนองค์กฐินนี้อย่าง คับคั่งนะครับทั้งสองฝากฝั่งถนนนะครับขณะนี้นะครับขบวนก็กำลังเคลื่อนเข้าสู่พื้นที่อันดับวัดป่าน้อยดงเมืองนะครับ
ที่ได้ครับ จะได้รูปแบบ ถ่ายไหม นะครับ ร่วมกัน ถวายผ้ากฐิน ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ได้เสร็จเรียบร้อย